ใครผ่านมาเจอคลิปนี้คำทำนายอาจจะเป็นของคุณ ก่อนไปฟังฝากกดหัวใจกดติดตามให้กับพี่หมอมิ้นท์ไพ่ยิปซีและเพจบ้านฟ้ามามามูยิปซีเปิดดวงค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังวางแผนที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ความสำเร็จกำลังรออยู่ข้างหน้า แต่ว่าต้องช้าหน่อยนะคะ คุณไม่ควรรีบร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจหรือว่าการลงมือทำอะไรต่างๆ จะได้ลด ข้อ ผิดพลาดลงนะจ๊ะ ใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไป ถึงจุดหมายแน่นอน นอกจากนั้นนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบตัวจะดีขึ้นนะคะนะ จะมีความเข้าอกเข้าใจกันดี แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรก็ตามนะคะ ก็มักที่จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยค่ะ อีกเรื่องนึงที่ควรระวังนะครับ ก็คือเรื่องของคำพูดนะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ควรระวังการมีปากเสียงกับคนที่เป็นเพศหญิง โดยเฉพาะคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณ เป็นหัวหน้างาน หรือเป็นคนที่โตกว่าในครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้ง แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะจ๊ะ สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักได้เลยค่ะ ที่พี่หมอมิ้นไพ่ยิปซี